สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆ ท่านครับ คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ เหรียญทางซ้ายมือนะ เป็นเหรียญ 1 บาท สีขาว ร.9 รุ่นเก่า เหรียญ 1 บาท สีขาว ร.9 รุ่นเก่า ผมอูจิวะ โอบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 49,000 บาทครับ เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ 5 บาท สีขาว ร.9 รับซื้อเหรียญละ 73,600 บาทครับ อ่ะ มาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะ เหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 5 บาท ร.9 รุ่นเก่านะ ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะ เหรียญ 5 บาท สีขาว ร.9 รุ่นเก่า ผมอูจิวะ โอบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 73,600 บาทครับ รายละเอียดล่ะ ค้อนที่อยู่ตรงกลางเป็น ร.9 หันไปทางซ้ายมือนะ ตัวหนังสือฝั่งซ้ายมือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ฝั่งขวามือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ขอบในจะเป็นเหลี่ยมๆ นะ อ่ะ นี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างล่างมีเลข 5 เป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลข 5 อาราบิก ตรงกลางรูปราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย พ พานจุด ศ สระจุด 2543 เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม เป็น พ พานจุด ศ สระจุด 2543 ผมอูจิวะ โอบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 73,600 บาทครับ คุณผู้ชมฮะ ใครมีเหรียญ 5 บาทสีขาว ร.9 เหรียญนี้ และมีทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 100 ร.9 รุ่นเก่าครับ สำหรับใบนี้นะครับ ผมอูจิวะ โอบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 65,000 บาทครับ รายละเอียดล่ะ ด้านแรกเป็นรูป ร.9 ด้านแรกเป็นรูป ร.9 พลิกไปดูด้านที่สองครับ คนที่ยืนอยู่ตรงกลางแบงค์เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ คุณผู้ชมฮะ สำหรับแบงค์ 100 ร.9 ใบนี้ ดูแค่นี้ครับ ดูแค่นี้ครับ ผมรับซื้อใบละ 65,000 บาทครับ คุณผู้ชมฮะ ใครมีแบงค์ 100 ร.9 รุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะ ผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ ดังนั้นใครมีแบงค์ 100 ร.9 รุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และมีความต้องการให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้าน สามารถแจ้งให้ผมทราบใต้คลิปได้นะครับ คุณผู้ชมฮะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 20 ร.9 รุ่น ร.8 เห็นไหม สังเกตง่ายๆ คือมี ร.8 พระองค์ท่านยืนอยู่ตรงนี้ครับ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 20 ร.9 รุ่น ร.8 ผมอูจิวะ โอบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 320,000 บาทครับ ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ย จะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้าน และตรงตามทุกจุดจึงจะขายได้นะครับ อ่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆ กันเลยเนาะ ซ้ายบนสุดก่อนนะ ซ้ายบนสุดเนี่ยเห็นไหม ดูเรื่องรายละเอียดนะ มีลายไทยอยู่ฝั่งซ้าย ลายไทยอยู่ฝั่งขวา รูปวงกลมเป็นสองขีด ข้างในรูปวงกลมมีพระพุทธรูป มีรูปทางซ้าย รูปทางขวานะครับ ตัวเลข 20 บาทเป็นอาราบิกครับ ตรงนี้รูป ร.8 นำหน้า ร.9 ตามหลัง นายทหาร 1 2 3 4 5 6 ทหารคนหนึ่งถือร่มอยู่นะ อันนี้เป็นลายไทยสีฟ้า รูปดอกไม้ 1 2 3 4 ตัวเลข 20 บาท เป็นตัวไทยนะ ตรงนี้เป็นรูป ร.8 พระองค์ท่านนะ ยืนอยู่นะ มือขวาถือกระบี่ มือซ้ายถือถุงมือนะ พญาครุฑสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากลับหางเป็นสีส้ม ตรงนี้เป็นรูปสะพานครับ ตัวเลข 20 บาท อาราบิกกลับด้านอยู่ข้างใน เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลข 20 บาทเป็นอาราบิก อ่ะ ตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับ เลข 4 กับตัว H นะ ใครจะเอาใบนี้มาขายกับผมเนี่ย จะต้องมีเลข 4 กับตัว H จะต้องมีครบทั้งหมด 2 ตัว ผมจึงจะรับซื้อนะ ตรงนี้เป็นรูปในหลวง ร.9 ครับ ตัวเลข 20 บาทเป็นตัวไทย ในวงกลมตัวเลข 20 บาท อาราบิก ตัวหนังสือ 20 บาท ตัวหนังสือรัฐบาลไทย พญาครุฑเป็นสีน้ำเงิน ปีกซ้ายเป็นเขียว ปีกขวาเป็นส้มนะ ตรงนี้ล่ะ เลข 4 กับคอควายครับ คุณผู้ชมครับ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์ 20 ร.9 รุ่น ร.8 ใบนี้ครับ ใครมีแบงค์ 20 ร.9 รุ่น ร.8 ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะ มาต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 1 บาท สีขาว ร.9 รุ่นเก่า ย้ำราคานะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 49,000 บาทครับ รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็น ร.9 หันไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 อ่ะ นี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย พ พานจุด ศ ศาลาจุด 2547 นะคุณผู้ชมฮะ สังเกตที่ปี พ.ศ. นะว่าเป็นปี พ.ศ. 2547 ผมเอจิวะ อัลบีโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 49,000 บาทครับ คุณผู้ชมฮะ ใครมีเหรียญ 1 บาท สีขาว ร.9 เหรียญนี้ มีทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ